นางอยู่คนเดียวไฟดับเลยนะ <laughs> นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาที่ ถ้ำผานางคอยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเดินเข้าไปนะครับ ก็ จอดรถไว้ที่ลานจอดรถนะครับ แล้วก็จะเดินเข้าไป อ่า เราจะขึ้นโหมดปีนอีกแล้วนะครับ วันนี้ ปีนไปเลย ผานางคอยครับผม ถ้ำผานางคอย ไม่ใช่ผานางนอนนะ ผานางคอย นางคอย อ้าวคอยหน่อยสินาง คอยฉันหน่อย <laughs> แหม บอกว่านางคอยแหมไม่ยอมคอยเลยไปเลย นางไปก่อนเลย ไป นี่ครับ ก็ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นภูหินอย่างนี้นะครับ เป็นไงครับทางลัด ชันเลยใช่ไหมครับ
ไม่เหนื่อยมาก เออถ้าถอยไปสักสี่สิบปีโอเค
เออวิ่งขึ้นเลยใช่ไหมครับ
อืม
เหมือนละ
นี่นะครับ ก็เรียกอะไรก็ไม่รู้
เหมือนดอกไม้เลยก็ว่าเห็ดก็ไม่ใช่เห็ดนะ
นี่ครับ
มันเป็นดอกรากๆ
อะไร
นี่ใช่ไหม
ต้นอะไรคะ มันเป็นรากๆใช่ไหม
อ๋อเห็ด
เหมือนเห็ดนะคะแต่
เหมือนเห็ด
เห็ด
ว่ามันไม่ใช่เห็ด
แต่
ใช่
ไม่ใช่ใช่เหรอคะเห็ดอะไรคะ
แต่ไม่รู้แต่ว่าเห็ด
เห็ดเหมือน
<laughs> ใช่ไหมคะเห็ดแต่
ใช่ไหม แล้วเหมือนเหมือนในรากรากต้นไม้ใช่ไหม
เอ้ยนั่นนะเห็ด
เห็ดแต่ว่าแต่เป็นดอกๆค่ะข้างข้างล่างเหมือนดอก
ไม่ใช่ นั่นแหละเห็ด
เห็ดใช่ไหม
เห็ดค่ะ
โอ้ยเห็ดมีเป็นร้อยร้อยสายพันธุ์
ใช่ไหมคะ
ที่กินได้แล้วไม่
ใหญ่นะ
ไปแล้วไปต่อ เกือบตาย
<laughs>
กิ่งไม้พาหัก <laughs>
ดอกไม้ทั้ง
กิ่งไม้ผุ <laughs> อุตส่าห์จะอาศัยมันซะหน่อย <laughs> นี่ครับ วันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ถ้ำผานางคอยนะครับ นี่ ก็ใหญ่เนาะ สูงมากเลย นะครับ เป็นถ้ำใหญ่ มาต้องลงชื่อด้วยไหม ลงชื่อก่อนเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ มาถึงหน้าถ้ำนะครับ ส่วนทางนี้ก็ขึ้นไป เป็นศาลเจ้าแม่นางคอยนะครับผม อ่ะ คราวนี้เราจะเดินเข้าถ้ำกัน ใช่ครับ เราจะเดินเข้าถ้ำกัน
แต่ว่าลมเย็นเนาะ
นี่นะครับ ปังหมด เลยครับ ถ้ำผานางคอยครับ นี่ครับก็ จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ก็มีประดับไฟ นี่ครับ แหมใครมาปิดไฟกันเนี่ย
เอาไป
นี่นะครับ
ไม่เสียไฟก็
อันนี้เป็นเลนส์วายนะครับเราจะเอาเลนส์ธรรมดาดู
เราไม่ถือไฟฉายด้วยเนาะ
โอเคครับเลนส์ธรรมดาก็จะสว่างกว่า แต่ว่าก็จะได้มุมที่แคบกว่านะครับ
เราไม่ได้ถือไฟฉายด้วยเนาะ
นี่ เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาประมาณ สามสิบเมตรแล้วเนาะ
ค่อนข้างเย็นเนาะ ไม่ว่าจะมีทางออกไปนั้นไหมเพราะว่า
ไม่รู้สิ
เขาปิดไฟได้แต่ว่าไฟไม่มีไฟ
นี่ครับก็มี ไฟประดับนะครับ หลายที่นะครับอันนี้ก็ มีป้ายนะครับ ทีนี้ก็จะอ่านไม่ออกนะครับ นาคาสถิตนะครับก็คือจะเป็นจุดพญานาคนะครับก็คือตรงนี้ แล้วก็จะเข้าถ้ำไปอีกนะครับ มีสะพานทางเดินนะครับผม ก็มีประดับไฟแสงสีนะครับ เราจะเข้าไปดู ปกติก็จะมีน้ำนะครับตรงนี้ ก็จะมี เขาก็เตือนไว้ห้ามลงเล่นน้ำนะครับแถวนี้
ว่า น้ำมีน้ำฝั่งนะ
ครับ ว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งนะครับ ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ
ลองตกสะพานนะ
อะไรนะงามพิษอนง สมานนะครับก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นงามพิษอนงนะครับสมานนะครับงามพิษอนงสมาน ก็ อ่านผิดอ่านถูก <laughs> นี่ทะลุทะลุได้ไหม
ทะลุได้เราไม่ถ่ายรูปกัน
ไม่ ก็มีลมเนาะอาจจะทะลุออกทางอื่นนะครับแต่ว่าลงเราก็ต้องอาจจะลงทางเดิมนะครับ
เพราะว่า ไม่เห็นทางเดินออกมาค่ะเพราะว่าไม่ทางเดินออกมา
อืม ครับ ก็ตอนนี้เราก็ เข้ามาประมาณ สักเกือบเกือบห้าสิบเมตรแล้วนะครับ ข้ามสะพานทางเดิน
เรา อืม
นะครับก็มีสะพาน ชั้นที่สองต่อไป
ไม่ยัง อืม
ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่
ที่สองอยู่ข้างบน
ครับโอ้ข้างบนนี้ก็เป็นโถงนะครับโถงใหญ่มากเลย นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงใหญ่ นี่ขึ้นไปข้างบนเลย โน่นเลย นี่ครับโถงใหญ่ก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆด้วย
ไม่ถือไฟฉายเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดอะไร
ไม่รู้ว่ามีใคร
มองไม่เห็น หิมพานต์วิกฤตนะครับ ตรงนี้จะเป็นหิมพานต์วิกฤตนะครับ นี่นะครับก็ จะประมาณนี้ครับ ขึ้นเป็นที่สูงๆนะครับ ก็เพดานนะครับ เพดานสูงนะครับ หิมพานต์วิกฤต นะครับ หิมพานต์วิกฤตนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีน้ำนะครับ ตาลายก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็แสงมันน้อยครับผม แล้วก็แกงโทรศัพท์ค่อนข้างไว นี่ครับก็ประดับไฟ แสงสีนะครับ เป็น ผนังถ้ำนะครับ ที่ ทำให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็แปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง นี่ครับก็ นี่ครับก็อาจจะ มืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นถ้ำ ที่เข้ามาก็ ตอนนี้เราเข้ามาประมาณเท่าไหร่แล้วนะ น่าจะ หก หกสิบกว่าเมตรแล้วเนาะ ตอนนี้น่าจะเข้ามาประมาณหกสิบกว่าเมตรแล้ว
ตอนที่คิดสักพัก
ครับ
มันก็สว่างขึ้น ไม่ใช่แค่เปิดไฟมาสว่างขึ้นแต่
นี่ครับก็ จะประมาณนี้ครับ ก็ สวยงาม
ตอนนี้มองเห็นไหม
ตรงนี้ก็
เปิดไฟได้ยังไม่ได้
นะครับก็
ไม่เปิดไฟยัง
ไฟก็ประมาณนี้ครับ
ไฟก็ไม่เปิดไฟ
ก็ นี้สะพานอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เดิน
ไม่มีน้ำ
นะครับ ก็มี อันนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ยังมีน้ำ นี่ครับ ก็จะประดับไฟไว้อย่างเงี้ยครับ ก็ ดู
สวย ก็สวยงาม
แบบหลากสีเลยครับ เข้ามาแบบ คล้ายๆว่า เราเข้ามาอยู่อีกมิติหนึ่งครับ ก็เป็นมิติคล้ายๆแอนิเมชันซะหน่อย
ไม่ใช่
เนาะ นี่ครับ ก็เป็น
หลากสี
นี่ครับ ก็แพนมาดูทางนี้หน่อย นี่นะครับ ก็
ไม่เป็นแล้ว
ไฟนะครับ ก็ติดติดดับดับนี่ครับ เราเข้ามาก็ไฟดับนะครับ อืม นี่ครับ ก็ไฟดับ ไฟดับ ไฟดับนะครับ <laughs> เข้าไปทางโน้นลึกไหมครับผม
ไม่ลึกไม่ลึกประมาณห้าเมตรมีพระพุทธรูปอยู่จ้ะ
ครับ
ตามทาง ทาง เนี่ยสว่างสว่างเนี่ยเป็นทาง
อ่ามาแล้วไฟมาแล้วครับผม
ไปจะติดกับ
สงสัยไฟช็อต
อืม ความขลังหรือเปล่าครับ
เนี่ยเดินเขาบอกไว้เนี่ยคือตรงกลางคือเป็นทาง
ครับขอบคุณครับ นี่นะครับไฟมาแล้วครับผม ก็ไปต่อไปต่อ อืม นะครับ นี่ครับก็ไปต่อกันครับ เรามาแล้วต้องไปให้สุดครับผม ไงครับไฟดับตัดเลย <laughs> กลับลำบากเลยนะครับ <laughs> ครับ ดีนะครับมีโทรศัพท์กันทุกคน <laughs> ไฟดับใช่ไหมครับเมื่อกี้ เนาะ
ดับกลับไปมันจะดับเป็นข้างเลย
ใช่ไหมครับอืมไฟดับผมก็ว่าอยู่
มันมาเป็นข้าง
ครับอืม
เดี๋ยวดับเดี๋ยวมา
ครับ
ไปทางรถยนต์ขึ้นมา
อ๋อทาง ทางโน้นขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นได้แต่มันไปทางรถยนต์มานี่ไง
อ๋อ
คล้ายๆไปสวนเป็นไร่เขาทางเนี้ย
อ๋อใช่ไหมครับ
ไปขึ้นไปดูก็ได้ไปขึ้นขึ้นไหมล่ะ
อ๋อเป็นไร่สวนเนาะ โอเคโอเคขึ้นไปดู
เดี๋ยวจะรอนี่นะ
ไปไปเลย เดี๋ยวไฟดับเธอไปไม่ได้นะ
ได้
<laughs>
ตรงนู้นมันค่อนข้างสว่าง สว่างแสงแดดเข้า
นี่นะครับก็
ตรงแถวเนี้ยไม่มีไฟก็โอเค
อันนี้ก็เป็น หินเจ้าแม่นางคอยนะครับ นี่ครับก็เป็นหินเจ้าแม่นางคอย เราจะขึ้นไปดูปากถ้ำกัน นางนางจะคอยฉันอยู่นี่แหละนาง โอเค นะครับเราจะขึ้นไปดูปากถ้ำ นะครับ อันนี้ปากถ้ำอีกอันนี้เป็น พระนะครับผม นะครับเราจะขึ้นไปดูปากถ้ำกันอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเห็นบอกว่าฝั่งนี้ก็ <coughs> ขออภัยนะครับพอดีกินทูบแรงนะครับ นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นบอกว่าจะเป็นทางรถยนต์ของชาวไร่นะครับ นี่ครับ เนี่ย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  นี่ครับ นี่ นี่ก็จะเป็นศาลอีกที่หนึ่งครับผม นี่ครับเรากลับลงไปดู ว่านางคอยเราอยู่ข้างล่าง นางยังอยู่ไหม เหรอนางยังอยู่อยู่นะ ไฟดับอีกแล้วนะนางนะ นางอยู่คนเดียวไฟดับเลยนะ <laughs> นางอยู่ไหนเนาะมัน นางอยู่ที่เดิม <laughs> นี่ครับก็ ไฟก็ดับอีกแล้วนะครับ ไฟก็ดับแล้วครับก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหินนางคอยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไฟเราดับไปแล้ว จะเปิดแฟลชนะครับคราวนี้ เปิดแฟลชนะครับไฟฉายนะครับ ก็ อ้าวนาง อยู่นี่เองเหรอ
มาถึงนี่แหละ
ไป นี่ครับอันนี้ก็เป็นหินนางคอยนะครับก็จะมีรูปอยู่นะครับก็ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะเดินทางกลับ โดยใช้ไฟ จากโทรศัพท์มือถือนะครับผมส่องไป
ไม่ได้ ไม่ได้ถือไฟฉาย
เพราะไฟดับนะครับไม่ได้เอาไฟฉายมาเพราะว่า ว่ามีไฟฟ้านะครับก็ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็สำหรับทริปนี้ครับก็ฝากไว้แบบมืดๆอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับก็อยู่ในถ้ำเนาะมืดๆอ่ะโชว์หน้าหน่อย โชว์หน้านางหน่อยอ่ะอันนี้นางเนาะ
นาค่ะนา
นางนางนะครับอันนี้เราก็ขอจบทริปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ ลาแบบมืดๆเลย